สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ วากเนอร์กรุ๊ปนั้นกำลังจะสูญพันธุ์ ส่วนประธานาธิบดีปูตินนั้นได้ปฏิบัติตนไม่สมกับเป็นผู้นำระดับโลกโดยประเด็นร้อนเหล่านี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร นอกจากนี้เรายังจะไปติดตามสถานการณ์การรบในยูเครนกันอีกเช่นเคย ว่าจะมีความเคลื่อนไหวในสมรภูมิใดบ้าง เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ประเด็นร้อนกันในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูสมรภูมิการรบในยูเครนกันก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์การรบในยูเครนนั้น กองทัพยูเครนก็กำลังมุ่งมั่นที่จะโจมตีกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของโอลิครีฟต่อไปครับ ซึ่งเป้าหมายของทางยูเครนก็คือการยึดเมืองปมคมนาคมอย่างเมืองชุกมักให้ได้ เพราะถ้าหากว่ายูเครนยึดเมืองนี้ได้ก็จะถือว่าเป็นผลงานชิ้นใหญ่ของกองทัพยูเครนในปีนี้ครับ ถึงแม้ว่าแนวรบทางด้านนี้กองทัพของทางรัสเซียจะตั้งแนวตั้งรับเอาไว้อย่างหนาแน่นก็ตามครับโดยทั้งนี้เมื่อวานก็ได้มีภาพประทับใจ ซึ่งกระทรวงกลาโหมของทางยูเครนนั้นก็ได้ปล่อยคลิปที่ทหารยูเครนได้เข้าปลดปล่อยหมู่บ้านโลโปไทยได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งประชาชนในหมู่บ้านโลโปไทยนั้นก็ได้ออกมาต้อนรับทหารยูเครน โดยพวกเขานั้นได้สวมกอดกัน ถือได้ว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากครับ ประชาชนของชาวยูเครนนั้นรอคอยการปลดปล่อยจากทหารยูเครนในเมืองนี้มานานแล้วครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูสมรภูมิทางด้านเหนือของทางยูเครนกันต่อนะครับ ซึ่งทางการของรัสเซียนั้นก็ได้คงทหารเอาไว้บริเวณเมืองคามินาจำนวนมากถึงกว่าแสนนาย ซึ่งทางการของยูเครนนั้นก็คงจะประจำการทหารเอาไว้ในบริเวณทางด้านเหนือนะครับ จะไม่ถอนทหารในส่วนนี้มาช่วยทำการรบบริเวณทางตอนใต้ของประเทศ เพราะว่าทางการของยูเครนเองก็ยังคงต้องการที่จะรักษาเมืองคาคีฟเอาไว้ ซึ่งเมืองคาคีฟนี้ก็ถือได้ว่าเป็นปมคมนาคมหรือว่าเป็นฮับแห่งการเดินทางของทางยูเครนครับ ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยนั้นก็ได้วิเคราะห์ว่าทางการของยูเครนน่าจะใช้การรบระยะไกลเป็นแนวทางการรบหลัก โดยพยายามที่จะสงวนกำลังพลเอาไว้นะครับ ซึ่งปืนใหญ่สนามของทางยูเครนนั้นก็มีความแม่นยำ สามารถยิงโจมตีทั้งปืนใหญ่สนาม ยานเกราะรถถังของทางรัสเซียในแนวหน้าได้แบบเรื่อยๆครับ นอกจากนี้ยูเครนนั้นก็ยังมีกองทัพโดรนขนาดเล็กที่สามารถเข้าทำลายสนามเพาะหรือว่ายานเกราะรถถังของทางรัสเซียได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วยส่วนเป้าหมายในแนวหลังของทางรัสเซียก็จะถูกจัดการด้วยขีปนาวุธระยะไกลอย่างขีปนาวุธ Storm Shadow หรือว่าเจ้า เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมัดซึ่งก็มีผลงานอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งทางการของยูเครนนั้นก็มีเป้าหมายที่จะโจมตีคลังเก็บกระสุนคลังเก็บเสบียงปมคมนาคมและฐานบัญชาการทางทหารส่วนหลังของทางรัสเซียอย่างต่อเนื่องทำให้กองทัพรัสเซียนั้นอ่อนแอลงเรื่อยๆและสิ่งนี้เองก็จะเป็นการบีบบังคับให้ทหารรัสเซียในแนวหน้านั้นเริ่มอ่อนแอและจำเป็นต้องถอยหลังกลับไปอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ครับ โดยภาพรวมแล้วก็ถือได้ว่าทางการของยูเครนมีความอดทนสูงสำหรับการรุกโต้ตอบกลับนะครับพวกเขานั้นพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอุปกรณ์การรบที่พวกเขามีถึงแม้ว่าในขณะนี้เครื่องจักรสงครามของทางยูเครนนั้นจะยังไม่ครบองค์ประกอบก็ตามแต่ว่าทางการของยูเครนก็ยังคงสามารถรักษาผลงานการรบในแนวหน้าได้ดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมในหัวข้อต่อมาเราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญกันในหัวข้อที่ว่ากองกำลังวากเนอร์กรุ๊ปนั้นกำลังจะสูญพันธุ์ครับซึ่งจากเหตุการณ์เครื่องบินของนายพิโกชินถูกยิงโจมตีตกในรัสเซียเมื่อวานนี้ก็มีข่าวเพิ่มเติมนะครับว่านายดิมิทรียุทคินซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกองกำลังทหารวากเนอร์กรุ๊ปร่วมกับนายพิโกชินนั้นก็ได้เสียชีวิตไปด้วยครับซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นแอดมินมองว่านายพิโกชินค่อนข้างที่จะชะล่าใจนะครับเขาคงคิดว่าปูตินนั้นน่าจะปล่อยเขาแล้วตัวเขาเองและพรรคพวกก็น่าจะมีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าการเดินทางในครั้งนี้เป็นการเดินทางแบบเปิดเผยเป็นการเดินทางไปในเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวและที่สำคัญนะครับเขายังไปพร้อมกับแกนนำคนสำคัญอีกด้วยและเมื่อปูตินได้ทราบข่าวเขาก็คงคิดว่านี่จะเป็นโอกาสดีที่จะสามารถกำจัดหัวหน้าทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปในคราวเดียวให้อยู่หมัดไปเลยครับซึ่งประชาชนผู้พบเห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ให้ปากคำว่าเขานั้นได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้นถึงสองครั้งสำหรับขีปนาวุธที่สอยเครื่องบินเจ็ตลำนี้นะครับหลังจากนั้นเครื่องบินเจ็ตลำดังกล่าวก็ได้ร่วงลงสู่พื้นดินและจากการตรวจสอบนั้นก็ได้พบสะเก็ดระเบิดมากมายตามบริเวณตัวเครื่องและปีกของเครื่องบินอีกด้วยครับและหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้สมาชิกของวากเนอร์กรุ๊ปนั้นก็ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขานั้นจะแก้แค้นให้กับเจ้านายของตนเองนะครับซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเหตุการณ์ในรัสเซียต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็คาดการณ์ว่ากองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปนั้นน่าจะถูกกำจัดน่าจะถูกละลายลงในไม่ช้านี้ครับเพราะว่าหัวงูนั้นถูกตัดออกไปแล้วลำพังส่วนกลางลำตัวหรือว่าหางงูนั้นก็น่าจะไม่รอดเช่นกันครับ เพราะว่าในเมื่อกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปนั้นกล้าที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของนายปูตินดูเหมือนตัวตลกหลังจากการก่อกบฏในรัสเซียแต่ทว่าพวกเขานั้นก็ยังไม่มีความห้าวหาญยังไม่มีความเด็ดขาดยังไม่มีความกล้าได้กล้าเสียมากพอสิ่งนี้เองจึงนำภัยมาสู่ตนเองภายในที่สุดครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คงจะไปเข้ากับสุภาษิตของไทยที่ว่าเสร็จหน้านาฆ่าโคทึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลครับซึ่งปูตินเองก็คงจะมีความหวาดระแวงนายพิโกชินมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะว่านายพิโกชินนั้นก็มักทำตัวเด่นเกินไปไม่ว่าจะเป็นการกร่างใส่กระทรวงกลาโหมของทางรัสเซียหรือแม้กระทั่งนะครับการรบในยูเครนนั้นก็มักว่าจะอ้างผลงานเป็นของตนเป็นของทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปและมักจะบัฟว่ากองทัพของทางรัสเซียนั้นไม่ค่อยจะมีน้ำยาทำการรบก็ไม่เก่งนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นายปริโกชินก็คงที่จะหวังว่าจะทำคะแนนนิยมเพราะเขาเองก็มีแนวโน้มว่าจะลงแข่งขันทางการเมืองในรัสเซียอีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมเรามักจะเห็นได้ว่าผู้ใดที่กล้าท้าทายอำนาจของนายปูตินนั้นก็มักจะตกตึกตายแบบไม่ทราบสาเหตุหรือว่ามีอาการป่วยและเสียชีวิตไปแบบแปลกๆครับแต่ว่าในเหตุการณ์ในครั้งนี้นายพิกุชินนั้นก็น่าจะถูกสั่งเก็บโดยตรงเพราะว่าถูกยิงจากระบบป้องกันภัยอากาศของทางรัสเซียเองนี่แหละครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมประธานาธิบดีปูตินนั้นก็คงจะหมดความน่าเชื่อถือไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาเคยให้สัญญาว่าจะไม่เอาโทษใดๆกับนายพิโกชินและจะรับรองความปลอดภัยให้กับกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปอีกด้วยแต่ทว่าการกลับลำในครั้งนี้นะครับมันก็ได้ไปทำลายความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ของนายปูตินอย่างหมดสิ้นเลยทีเดียวครับซึ่งการปกครองในรัสเซียนั้นค่อนข้างที่จะแปลกกว่าที่อื่นนะครับเพราะว่ารูปแบบการปกครองนั้นออกจะมีรูปแบบไปในแนวทางของนักเลงครับหากว่าผู้นำนั้นได้สัญญาแล้วว่าจะไม่ทำอันตรายใดๆพวกเขาก็จะพยายามที่จะรักษาคำพูดนะครับซึ่งสิ่งนี้มักจะได้รับการยอมรับจากผู้ที่มีอิทธิพลในรัสเซียและจะได้รับการสนับสนุนต่อไปครับซึ่งนายปูตินนั้นก็พูดกลับไปกลับมาและก็ไม่ได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับนายพิโกชินอีกด้วยครับดังนั้นคุณสมบัติของเขาจึงไม่น่าที่จะคู่ควรกับการเป็นผู้นำระดับโลกแต่อย่างใดครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยและทีมงานของเราก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ